สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ ขอนำเสนอในหัวข้อ 4 ราศีนี้ ปี 2567 ดีทุกด้าน เตรียมรับทรัพย์รับโชค พร้อมวิธีการใส่บาตรเปิดดวง เรียกทรัพย์ เรียกว่าดวงดีส่งท้ายปีค่ะ เป็นปีเฮง ทั้งการงานการเงินความรัก แถมมีโชคลาภช่วยอำนวยอวยชัย สำหรับใครที่หางานก็จะได้งาน สำหรับใครที่ติดขัดก็จะคลี่คลาย ใครหวังรวยก็จะมีโชคช่วย และแถมยังมีเงินต้อนรับปีใหม่ด้วย 4 ราศีนี้ดีทุกด้าน 1. ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน ถือว่าเป็นราศีที่อาจจะเจอกับศึกหนักแทบจะตลอดทั้งปี แต่พอโค้งสุดท้ายของปี 2566 นี้ คุณเป็นราศีที่ดวงดาวแห่งอุปสรรคปัญหาต่างๆจะลดน้อยลง เป็นราศีที่มีการขยับขยาย มีความเจริญก้าวหน้า ถ้านับในเรื่องของตำแหน่ง ราศีสิงห์ก็เป็นตำแหน่งที่มีลุ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้นค่ะ แต่ก็จะมากับความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วย ว่าง่ายๆก็คือเหนื่อยขึ้น แต่ว่าเป็นความเหนื่อยที่มีสิ่งตอบแทนที่ดีค่ะ หรือใครที่เกิดในราศีสิงห์นั้น มองหาโอกาสในเรื่องของการเตรียมการศึกษาต่อ โชคในเรื่องการศึกษา ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ ถึงแม้ว่าในปีนี้ตลอดทั้งปี คุณจะเจอดาวเสาร์มาตลอด แต่ขอให้มั่นใจว่าอะไรที่เราลงทุนลงแรงไป จะได้รับผลสำเร็จที่ดีค่ะ หรือเป็นรูปร่างในช่วงปลายปี โค้งสุดท้ายแบบนี้ หรือถ้าใครที่ตั้งใจมีการวางแผนอยากทำอะไรเพิ่มเติม ราศีสิงห์ก็เป็นราศีที่มีจังหวะและข่าวดีรอคุณอยู่อย่างแน่นอน 2. ราศีมีน ราศีมีนผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายนค่ะ ถึงแม้ว่าพระราหูจะเพิ่งเข้ามาในดวงราศีมีนแบบหมาดๆในช่วงตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา แต่ว่าอย่างที่ย้ำว่าในยุคสังคมในโลกปัจจุบัน พระราหูอาจจะไม่ได้มีด้านที่น่ากลัวเพียงอย่างเดียว โดยเฉพาะชาวราศีมีนที่มีการวางแผน เช่นเรื่องของการโยกย้ายงาน หรืออยากเปลี่ยนงานใหม่ ช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ เรียกว่าเป็นโอกาสที่ดี คุณอาจได้รับข้อเสนอ มีโอกาสใหม่ๆในการเปิดโลกเปิดสังคมใหม่ๆในเชิงของการทำงาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีทีเดียวค่ะ หรือถ้าหากใครที่เริ่มสนใจ หรือว่าเอาใจใส่ในงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของออนไลน์ เรื่องของต่างประเทศ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวราศีมีน ดวงยิ่งปังมากขึ้นค่ะ ประกอบกับดวงดาวอื่นๆที่เข้ามาในช่วงปลายปี ยิ่งเป็นตัวช่วยผลักดัน เรียกว่าทำให้ราศีมีนดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียว ดังนั้นใครที่เกิดราศีมีนเตรียมตัวให้พร้อม แน่นอนว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องของการปรับตัว เพราะว่าอิทธิพลของพระราหูยังคงแรงอยู่ แต่ว่าผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในช่วงปลายปีนี้ จะเป็นสิ่งที่ส่งผลดีสำหรับดวงชะตาของคุณค่ะ 3. ราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 14 เมษายน ถึง 15 พฤษภาคม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ดวงดาวมีพลัง แห่งมิตรสหาย เพื่อนฝูง ความช่วยเหลือทั้งหลาย ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้จัดเต็ม ดังนั้นใครที่เกิดในราศีเมษนั้น อยากจะเริ่มต้น อยากจะขยับขยาย หรือบางครั้งชีวิตทำอะไรแล้วมีอุปสรรค มีความติดขัดอยู่บ้าง แต่พอเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปี ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลาย เปรียบเหมือนเป็นฟ้าหลังฝนให้กับชาวราศีเมษเลยทีเดียวค่ะ และจุดเด่นของชาวราศีเมษนั้น อยู่ในเรื่องของการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาช่วยเหลือ เจ้านายอาจให้ตำแหน่งใหม่ หรือว่ามีโอกาสในเรื่องของการโปรโมท หรือบางคนอาจได้รับรางวัลประกาศนียบัตร ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการทำงานที่ดีค่ะ และเหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมว่าราศีเมษพระราหูออกจากดวงเราไปแล้ว เหลือแต่ดวงดาวที่ดีที่สุด นั่นคือดาวพฤหัสที่ส่องสว่างอยู่ในดวงของคุณ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ เผลอๆราศีเมษอาจดีข้ามไปถึงปีหน้าด้วยซ้ำไป และ 4 สุดท้ายก็คือราศีกุมค่ะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ถือว่าเป็นราศีที่เรียกว่าจังหวะดวงดาวการงานค่อนข้างจะคึกคัก ใครที่เกิดในราศีกุมภ์ ข่าวดีของคุณจะเกิดขึ้น ถ้าหากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ มีกิจการร้านค้าเป็นของตัวเอง เพราะว่าดวงดาวในเรื่องของลูกค้าเข้ามาเป็นแบบคึกคัก จัดเต็ม การค้าขายดี มีกำไร เงินทองไหลมาเทมา แน่นอนว่าราศีกุมภ์นั้นเป็นราศีที่อาจต้องแลกมาด้วยน้ำพักน้ำแรง ในช่วงปลายปีแบบนี้อาจต้องทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่อย่ามองว่าเป็นเรื่องไม่ดีค่ะ ให้มองถึงเรียกว่าผลลัพธ์ บทสรุปทั้งหลาย โดยเฉพาะยอดขายจะปัง หรือแม้กระทั่งใครที่ทำงานประจำอยู่ การที่เราได้รับผิดชอบงานที่เยอะขึ้น บางทีอาจจะหมายถึงความไว้วางใจที่เจ้านายที่ผู้ใหญ่มีให้เรามากยิ่งขึ้นด้วย รวมไปถึงใครที่ตั้งใจจะเจรจา ติดต่ออะไรในช่วงปลายปีแบบนี้ ราศีกุมภ์มีโชคเรื่องการเจรจา จะเจรจาสำเร็จ ค้าขายดี ติดต่อการงานติดต่อลูกค้า หรือว่าสอบสัมภาษณ์อะไรใหม่ๆ จะส่งผลดีในท้ายปีนี้ค่ะ ลำดับต่อไปขอแนะนำการทำบุญเสริมดวงตามวันเกิดของแต่ละบุคคล มาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ วิบากกรรมที่ติดตัวมาก็อย่างเช่น มักเจอคนที่ไม่ค่อยจริงใจ ทำบุญกับคนไม่ขึ้น มักจะปวดหัวและมีปัญหาเพราะคนอื่น ช่วยแล้วคนมักจะไม่เห็นคุณค่า เจ็บซ้ำๆกับความไว้ใจอยู่ตลอด อย่างเรื่องปัญหาเงินเงินทองทอง การทำบุญในวันพระจะช่วยเสริมดวงได้ค่ะ หมั่นทำบุญกับคนยากไร้ อย่างเช่น มูลนิธิที่เกี่ยวกับผู้ป่วยโรคหัวใจ มูลนิธิคนพิการทางสมอง หรือมูลนิธิคนตาบอด ให้ทุนการศึกษาเด็กยากไร้ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ของใส่บาตรขอแนะนำเป็นอุปกรณ์ที่ให้แสงสว่าง อย่างเช่น เทียนหลอดไฟ ไฟฉาย เพื่อให้ชีวิตมีความสว่างรุ่งโรจน์ ปัดเป่าความทุกข์ และความมืดมิดทั้งหลายค่ะ คนเกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนที่ค่อนข้างเพียบพร้อม มีเสน่ห์วางตัวดี มักจะเสียใจเพราะครอบครัว หรือคิดว่าตัวเองทำให้ครอบครัวเสียใจ ถึงจะมีเพียบพร้อม แต่ก็มักจะมีคู่ยากค่ะ เพราะรักอิสระสามารถพึ่งพาตัวเองได้ดี ถ้าหากมีคู่แล้วก็จะเจอกับความรักที่ไม่สมหวัง หรือเจอคนไม่ดี รู้สึกเข็ดกับความรัก มีคู่ไม่ได้ดั่งใจ หรือมีความแตกต่างกันสูงมาก ให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็ก ทำบุญอาหารสัตว์ บริจาคให้กับมูลนิธิผู้ป่วยโรคหัวใจ ผู้พิการทางสมอง และทำบุญแก่ผู้ยากไร้ จะช่วยสั่งสมบารมีได้ คนเกิดวันอังคาร โดยธรรมชาติแล้ว คนที่เกิดวันอังคารมักจะชอบช่วยเหลือคนอื่น อดทนต่อความยากลำบากได้ดี ไม่ค่อยพูดความรู้สึกออกมาเท่าไหร่ เลยทำให้กลายเป็นคนที่อย่างไรก็ได้ค่ะ ด้วยความเป็นคนที่อย่างไรก็ได้ อาจทำให้โดนเอาเปรียบอยู่บ่อยครั้ง ทำให้เกิดอาการรู้สึกท้อ บางครั้งก็พูดตรง เลยทำให้ดูเหมือนเป็นคนที่อารมณ์ร้อน มักมีวิบากกรรมเกี่ยวกับความรัก นั่งสมาธิ เล่นโยคะ ทำจิตใจให้สงบ จะช่วยเพิ่มสติและช่วยฝึกสมาธิให้ดีขึ้นค่ะ การทำบุญ ควรทำบุญด้วยการรักษาศีล และบริจาคให้แก่คนยากไร้ หรือไปบริจาคเลือดค่ะ ของถวายพระ ควรถวายมีดตัดเล็บ กรรไกร มีดโกน ใส่เป็นอุปกรณ์หรือของมีคม จะช่วยตัดวิบากกรรมและความสัมพันธ์ที่ไม่ดีออกไป คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธมักเป็นคนเจ้าชู้ไม่รู้ตัว และด้วยความ friendly ของตัวเอง เป็นคนที่มีวาทศิลป์ เวลาอยู่ใกล้ใครแล้วทำให้คนรอบข้างตกหลุมรักได้ง่ายค่ะ บางครั้งก็พูดจาที่ตรง จนคนฟังอาจรู้สึกสะอึกอยู่ไม่น้อย ส่วนใหญ่แล้วคนที่เกิดวันพุธกลางวันจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะ และด้วยความเจ้าชู้ไม่รู้ตัว อาจเป็นคนที่แอบร้องไห้แอบเสียใจกับการกระทำของเรา คนที่เกิดวันนี้ขี้เบื่อง่าย อาจจะทำให้ชีวิตมีอุปสรรคเล็กน้อยเข้ามาให้แก้ไข และมีหลายเรื่องมาพร้อมๆกัน ทำให้รู้สึกเหนื่อย ควรทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาและศาสนาค่ะ อย่างการบริจาคเงินให้ทุนการศึกษา สร้างโรงเรียน จัดพิมพ์หนังสือธรรมะ และบริจาคเงินสร้างวัด สร้างโบสถ์ และบริจาคที่ดินค่ะ คนเกิดวันพุธกลางคืน มักเป็นคนที่มีเซนส์ที่ดี บางคนสามารถสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้ เป็นคนมีบุญวาสนาค่อนข้างดี ดวงแข็ง ถ้าดีก็จะดีขั้นสุด แต่ถ้าแย่ก็จะสุดเหมือนกัน เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว มีสติปัญญาและไหวพริบดี ถ้าได้ทำงานสายการแพทย์ หรือบวชเป็นพระ จะค่อนข้างเหมาะกับดวงของคนที่เกิดวันนี้ค่ะ ข้อเสียของคนเกิดวันนี้ คือเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง มีมารยาและเล่ห์เหลี่ยม เลยดูเป็นคนไม่จริงใจ คนเกิดวันพุธกลางคืน มีเทพประจำ คือเทพราหู ควรทำบุญด้วยของดำ หมั่นรักษาศีล สวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆ จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ หรือจะทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็ได้ คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีมักเป็นคนตรง โกรธง่ายหายเร็ว ไม่ค่อยติดใจอะไร รักใครไม่ค่อยเผื่อใจ มีเพื่อนมีสังคมเยอะ แต่อีกมุมก็รักสันโดษ ชอบสั่งสอน มักจะมีคนนับหน้าถือตาบ่อย ส่วนใหญ่ชอบปวดหัวไมเกรน เจอคนที่ไม่ค่อยจริงใจ โดนหักหลังบ่อยๆ ถ้าได้ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์บ่อยๆ จะช่วยเสริมดวงชะตาเสริมบารมีได้ ทำบุญเกี่ยวกับศพไร้ญาติค่ะ ทำบุญลงศพ บริจาคเงินเกี่ยวกับการศึกษา และบริจาคเงินตามกำลังวันคือ 19 บาท จะช่วยให้ชีวิตราบรื่นค่ะ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันนี้เป็นพวกสุขนิยม มักชอบทำอะไรที่มีความสุข ชอบของสวยๆงามๆ มีเสน่ห์ มีรสนิยมดี ทำอะไรก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่แฮปปี้กับสิ่งที่ทำ ก็จะเลิกทำทันที เลยดูเหมือนเป็นคนที่ยิบโย่ง ทำอะไรได้ไม่นานค่ะ ดวงชะตามักไม่ค่อยลำบาก ได้ดีเพราะตัวเอง และชอบคิดมากกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ครอบครัวไม่ค่อยสมบูรณ์ ทำให้มีปมเกี่ยวกับความรัก คบใครไม่ค่อยยืน หรือไปชอบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว ไม่ค่อยสมหวังกับเรื่องของความรักค่ะ หรือว่าลำบากกว่าจะได้แต่งงานกัน ให้บูชาเทพที่เป็นผู้หญิง อย่างพระแม่ลักษมี เจ้าแม่กวนอิม ให้ขอพรจากท่าน จะช่วยทำให้มีที่พึ่งและที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ให้ถวายกำยานธูปหอมและสบู่ค่ะ และสุดท้ายคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันนี้เป็นคนที่สตรอง ดวงแข็ง เกิดอุปสรรคกี่ครั้งก็สามารถยืนขึ้นได้อีกครั้ง ใครที่คิดร้ายกับคนเกิดวันเสาร์ให้ระวังตัวดีๆค่ะ เพราะมักแพ้ภัยในตัวเอง คนเกิดวันเสาร์ขยันอดทน ไม่ค่อยโกรธและอาฆาตใครเท่าไหร่ คิดแล้วทำเลย เป็นคนมีเหตุมีผล แต่แอบเจ้าชู้เงียบนะคะ มักจะเจอกับการสูญเสียจนรู้สึกหมดกำลังใจ เป็นคนคิดมากวิตกกังวล โดนคนเอาเปรียบอยู่เสมอค่ะ ทำดีไม่มีใครเห็น แต่ถ้ามีโอกาสให้ทำบุญกับบุพการีหรือผู้มีพระคุณ ถวายดอกไม้ ปลูกต้นไม้ในวัด ไถ่ชีวิตสัตว์ จะช่วยบรรเทาวิบากกรรมได้ ให้บริจาคเงินเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา บริจาคยาแก้ปวด สร้างห้องน้ำวัด ทำบุญสร้างวัด สร้างฐานพระ ปิดทองลูกนิมิต และบริจาคโลงศพ จะช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ค่ะ
NokBan Channel ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ